อ่ามาชมฐานผจญภัย พลังลมนะครับฐานนี้นะครับ อ่ารูปแบบการเล่นก็คือ เราจะใช้ถ้วยกาแฟผูกไว้กับ สายอย่างนี้นะครับแล้วก็เป่าให้ถึงเส้นชัยนะครับ มาดูว่า นักเรียนจะเก่งขนาดไหนปอดจะเก่งขนาดไหนนะครับมาชมกันนะครับ อ่ะลูกเสือพร้อมแล้วนะครับ เอาเปลี่ยนกันครับเปลี่ยนกันเออ เปลี่ยนกัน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 ครับ
ไม่เป่าแค่ครั้งเดียวให้เปลี่ยน
เป่าครั้งเดียวเป่าครั้งเดียวนะครับเป่าคนละหนึ่งครั้งเป่าคนละหนึ่งครั้ง เป่าคนละหนึ่งครั้งเป่าคนละหนึ่งเออต้องไปอยู่แถวหลังครับต้องสลับไปอยู่ข้างหลังก่อน แถวแถวเนี้ยแถวนี้ให้ไปอยู่ข้างหลังก่อนเออ ให้เป็นแถวเลยครับ เอา มาแล้วครับมาแล้ว เออ โอ้ยโอ้ยใจเย็นเย็นใจเย็นเป่าใจเย็นเย็น โอ้ อย่ารีบครับถ้ารีบเธอจะไม่ถูก เออ โอ้ย แต่ละคนรีบเกินครับรีบเกิน ย่อลงหน่อยย่อลงหน่อยเป่าให้โดนตรงกลาง
ประชาสัมพันธ์ไปยังลูกเสือท่านใดนะครับลูกเสือท่านใดมีคนใดนะครับที่มีอาการวิงเวียนศีรษะหน้าอันตราย
เป่าให้โดนตรงกลาง ใกล้แล้วครับใกล้แล้วหมู่นี้ใกล้จะถึงแล้วครับ
มีอาการปวดท้องมีอาการที่ไม่พึงประสงค์
เอาเป่ากลับทีนี้เป่ากลับหมู่นี้เป่ากลับครับ
ให้ลูกเสือที่ ได้รับแจ้ง ได้เลยนะครับ
เป่ากลับครับเป่ากลับเป่ากลับครับเป่ากลับ เป่ากลับครับเอาทีนี้กลับมาเป่ากลับครับ เออ เป่ากลับครับเป่ากลับเอามาชมครับ เอาต่อไปเป็นการเป่ากลับนะครับเอา เป่ามาโดนกลาง ใจเย็นๆก้มลงนิดนึงก้มลงนิดนึงแล้วเป่าให้โดนก้นมันอะตรงกลางมันอะ เออนั่นแหละนั่นแหละแบบนั้นแหละนั่นแหละ ก้มลงนิดนึงก้มลงนิดนึงเป่าให้โดนตรงกลางก้มลงหน่อยนึงเป่าให้โดนตรงกลาง เป่าให้โดนตรงกลางครับเป่าให้โดนตรงกลาง อ่าผู้เชผู้ชายเริ่มมีเทคนิคแล้วครับ อ้าว ตอนนี้ผู้หญิงเริ่มขยับมาเรื่อยๆส่วนผู้ชายโอ้ยเป่าหยาดจะล้มเบิด <laughs> โอ้ยเพิ่นแพงล้มเถอะเด้เพิ่นแพงล้มเถอะเด้ยังว่าเป่าแรงๆแรงๆ
ตายละตายละตายละ
เอาจะรอดไม่รอดเอาจะรอดไม่รอดเอา
รู้สึกจะ เมื่อยล้าละ
โอ้บัดสัมพรคือสูง
อ่ะ
บ่แม่นมีแต่นักเป่าเมโลเดีย
เอาตรงตรงๆบาน
อ้าว <laughs> โอ้ ดูเหมือนจะง่ายนะครับดูเหมือนจะง่าย แต่เวลามาลองเป่าเองนะครับ
ตรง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 
เอาได้ลุ้นได้ลุ้นนะครับได้ลุ้น
โอ้ยเลย เป็นลมหย่อน
นกหวีดให้สัญญาณเอาใกล้แล้วครับใกล้แล้ว เออ ถือว่าสร้างความบันเทิงสนุกสนานไปนะครับ หมู่ที่ได้ไกลกว่าเพื่อนก็ถือว่าเป็นผู้ชนะไปนะครับ อ่า มันเป็นเทคนิคนะครับเป็นกระบวนการสร้างความสามัคคีอีกอย่างหนึ่ง
อ่าเก็บไม่พอไม่พอ